ได้รับเชื้อประมาณไม่เกินเจ็ดวัน แล้วก็หนักเลย ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นไข้เลือดออก ไม่มีจุด ไม่มีผื่น ไม่มีอะไรขึ้นมา คือเหมือนคนปกติมาก เกล็ดเลือดจากแสนกว่าตกลงเรื่อยๆ ภายในหนึ่งวัน คนโทรมาบอกว่าน้องช็อก จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ต้องสอดท่อ เราบอกต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ ต้องทำบอลลูนหัวใจ ถ่ายน้ำเหลือง เป็นช่วงที่วิกฤตมาก คือทุกอย่างรวนไปหมดเลย ตั้งแต่วันนั้นก็คือน้องก็ไม่ไม่รู้สึกตัวเลย จนจนถึงวันนี้ครับ แตะแตะขึ้นสิบ สิบกว่าล้านแล้ว หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะแบบมันอาจจะน้อยนิดมากผมว่า
ยังคงเฝ้ารอปาฏิหาริย์อยู่ทุกวัน สำหรับกุ้งสุธิราช วงศ์เทวัญ นักร้อง นักแสดง และพระเอกลิเกชื่อดัง หลังจากน้องสาววิรดา วงศ์เทวัญ ยังคงนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมานานกว่า เจ็ด เดือนแล้ว ทั้งนี้กุ้งสุธิราชมาร่วมงานแถลงข่าว แนวทางการป้องกันไข้เลือดออกด้วยมาตรการ สี่ เน้น สี่ เดือน โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และเหล่าพันธมิตร Dengue-zero จัดขึ้นเพื่อสานต่อภารกิจลดการระบาดของโรคไข้เลือดออก ซึ่งกุ้งมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในฐานะครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบ พร้อมเป็นอีกหนึ่งเสียงในการชวนทุกคนเฝ้าระวังและดูแลตัวเองจากโรคนี้ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว อยากให้กรณีน้องสาวของตนเป็นตัวอย่างที่ชะล่าใจจนป่วยหนัก และยังต้องลุ้นกันอยู่ทุกวันว่าจะฟื้นหรือไม่ แถมค่ารักษาก็แตะ สิบ ล้านบาทไปแล้ว
เป็นโรคที่ร้ายแรงมากกว่าที่เราคิดเนาะ หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว ถ้าไม่เกิดกับครอบครัวใครก็จะไม่รู้ ผมเองผมผมเคยเป็นไข้เลือดออกมาตั้งแต่เด็กๆ เข้าโรงพยาบาลอยู่หลายวันนะครับ ตอนนั้นเรายังเรายังเด็กอยู่อาการมันก็จะแบบไม่ร้ายแรงมากในตอนนั้น มาถึงน้องป่วย อันเนี้ยเรารับรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมาก มากจนแบบวิกฤต ผมคาดว่าน่าจะได้รับเชื้อประมาณไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็หนักเลย คือในที่นี้ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นไข้เลือดออก ไม่รู้ว่าตัวเองไปโดนยุงกัดที่ไหน เริ่มปวดท้อง ซึ่งแบบเราก็ไม่รู้ เขาก็คิดว่าเขาเป็นอย่างอื่น พอมีไข้สูง กินยาแก้ไข้ ประทังได้ประมาณหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็เข้าไปคลินิก แล้วฉีดยาลดไข้ ฉีดยาแก้ปวด เหมือนโรคมันหลบอ่ะ เขาไม่มี ไม่มีจุดอะไรตามตัว ไม่มี ไม่มีผื่น ไม่มีอะไรขึ้นมา คือเหมือนคนปกติมาก แล้วก็เข้าโรงพยาบาลตรวจเลือดอันเนี้ยถึงได้รู้ชัดว่าเป็นไข้เลือดออก ซึ่งเขาเองเขาเขายังบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ เขาไม่เคยโดนยุงกัด เขายังคิดอย่างนั้นนะ แต่ว่าผลเลือดน่ะออกมาแล้ว ว่าเป็นไข้เลือดออก หลังจากนั้นก็เริ่มมีไข้สูงขึ้น เกล็ดเลือดจากแสนกว่าเนี่ยก็ค่อยตกลงตกลงเรื่อยๆ ภายในหนึ่งวัน คนโทรมาบอกว่าน้องช็อก หมดสติ คุณหมอก็บอกว่าจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ต้องสอดท่อ เราบอกต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือแบบไม่เป็นไร เพื่อให้ให้น้องปลอดภัย ทำเลย ก็มีการสอดท่อช่วยหายใจ แล้วก็เปิดเส้นเพื่อที่ให้ยาเพิ่มความดันหัวใจครับ ในช่วงนั้นก็อยู่โรงพยาบาลหนึ่งวัน และหลังจากนั้นผมก็ขอย้ายโรงพยาบาลไปอีกที่หนึ่ง คุณหมอก็ได้มามาตรวจดูแล้วก็บอกว่าต้องทำบอลลูนหัวใจเดี๋ยวนั้น เพราะว่าหัวใจแบบเต้นอ่อนมาก เต้นประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการถ่ายน้ำเหลืองอ่ะ เหมือนเหมือนฟอกน้ำเหลือง โดยการที่แบบเอาน้ำเหลืองมามาปั่นอ่ะ แล้วก็ให้เอาเชื้อโรคออกไปให้มากที่สุด แล้วก็เอากลับเข้ามาในในในร่างกาย ในช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่วิกฤตมาก คือทุกอย่างรวนไปหมดเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นก็คือน้องก็ไม่ไม่รู้สึกตัวเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นจนจนถึงวันนี้ครับ ตรวจแล้วก็คือรู้ว่าสมองบวมครับ ร่างกายก็ยังมีตอบสนองบ้าง แต่ว่าไม่ได้เกิดจากสมองนะครับ คุณหมอบอกว่าเกิดจากกล้ามเนื้อ ก็จะมีเท้ากระดิกบ้าง แขนขยับบ้าง ช่วงแรกๆก็รู้สึกรู้สึกใจฟูขึ้นมา เพราะว่าเออน้องมันมีการตอบตอบสนองนะ อะไรเงี้ย ขากระดิกได้ ตั้งแต่ตอนนั้นทุกวันนี้ก็ยังกระดิกอยู่
เออ
แขนก็ยังขยับอยู่ แต่ว่าสมองก็ยังไม่ไม่ตอบสนองเหมือนเดิม
อืม
คุณหมอก็ทำทุกอย่างแล้วล่ะผมว่านะครับ ทำทุกอย่างแล้วก็ประคับประคองอาการ
อืม
ตอนนี้น้องก็ยังเหมือนเหมือนคนนอนหลับ ก็คือร่างกายก็ยังทำงานได้ปกติ
อืม
แล้วก็ยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตอนนี้
อืม
ยังหายใจเองไม่ได้
นอกจากคุณหมอแล้วอีกศาสตร์หนึ่งล่ะคะได้มีการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะพี่
แน่นอนครับ เพราะว่า
เนี่ย
เราก็สายมูอยู่แล้วเนาะ มีบนบานศาลกล่าวตั้งแต่แรกๆ ไม่รู้ตรงไหนบ้างอะเยอะมาก แล้วจดกันไม่หวัดไหว หลายๆที่ก็อาจจะบอกว่า เดี๋ยวน้องก็ฟื้น เดี๋ยวน้องก็ดีขึ้น อีกไม่เกินเจ็ดวัน ไม่เกินสามเดือน ก็หักปากกาเซียนมาหลายๆเซียนแล้วล่ะที่บอกมา เราก็เชื่อที่สุดก็คือคุณหมอ คุณหมอ เพราะว่าเขาอยู่กับน้อง เขาใกล้ชิดมากที่สุด แล้วก็ทุกอย่างผลอะไรมันมันเห็นมากที่สุดแล้วอะไรแนวโน้มอะครับ คุณหมอก็ใจดีมากนะครับ ดูแลแบบอย่างดี ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาล เขาบอกก็ดูกันไปนะ <laughs> ดูกันไป ก็ก็อยู่ได้แบบเนี้ย อยู่ได้ไม่เป็นไร ดูกันไปอะไรเงี้ย เราก็ได้แต่ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจคุณแม่ ให้กำลังใจคนในครอบครัวอะไรเงี้ยครับ น้องเราจะกลับมาได้แค่ไหน จะกลับมาดีได้แค่ไหนอะไรเงี้ย มันก็ก็ดูกันเป็นวันต่อวัน อย่างน้อยตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันดีขึ้นกว่าเมื่อเมื่อก่อน ทุกนาที มันมันอยู่กับความเป็นความตาย เดี๋ยวตรงนี้รวน ตรงนั้นรวน คือทุกอย่างรวนหมดอะไรเงี้ย จนตอนนี้นิ่งแล้ว ตอนนี้ย้ายจาก ไอ ซี ยู มาอยู่ห้องห้องพิเศษแล้ว ก็คือดูแลกันได้อะไรเงี้ยครับ ไปเฝ้ากันได้
ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างคะพี่
จาก วันแรกจนถึงวันนี้ก็ตอนนี้ขึ้นแตะแตะขึ้นสิบ สิบกว่าล้านแล้วสิบกว่าล้านแล้วครับ แต่ว่ายังยังอยู่ในวงเงินของประกันอยู่นะครับตอนนี้คือวงเงินประกันประมาณประมาณสิบกว่าล้านสิบห้าล้านประมาณนั้นแหละครับแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาดูแลกันเองก่อนแต่ว่าก็ยังดีที่เขาเขารับว่าต่อประกันให้ในอีกอีกเก้าสิบวันถัดไปอะไรเงี้ยครับก็ยังยังรอปาฏิหาริย์แหละครับยังคิดว่ามีสัญญาณอะไรที่ดีขึ้นก็หวังหวังว่าหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะแบบ มันอาจจะน้อยนิดมากผมว่านะน้อยนิดมากแต่เราก็เข้าใจในในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นก็คือหนักจริงๆกับน้องน้องที่เราเป็นไข้เลือดออกก็คือว่าคุณหมอบอกว่ามันมันมันสองเด้งคือสมองอักเสบแล้วก็หัวใจอ่ะมันเหมือนหัวใจเหมือนคนหัวใจล้มเหลวทำให้ไม่ฟื้นครับเนี่ย ขอบคุณท่านอาจารย์หมอทุกๆท่านเลยนะครับที่เล็งเห็นว่าไข้เลือดออกมันน่ากลัวมากนะครับคือยุงเป็นพาหะที่สำคัญมากแล้วก็น้องไม่มีโรคประจำตัวแข็งแรงก็ยังเป็นไข้เลือดออกได้โดยที่เป็นแล้วหนักในช่วงแค่ไม่เกินสิบวัน มันอันตรายมากจริงๆครับก็อยากให้อยากให้พี่ๆนะครับกระจายข่าวถึงถึงหลายๆคนที่ที่ตอนนี้อยู่ในภาวะเสี่ยงอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงซึ่งแบบยุงมีทุกที่เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็แหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทั้งหลายนี่แหละครับที่สำคัญมากกำจัดได้ดีที่สุด ครับ